เดี๋ยวเรารอรอพรรคร่วมหน่อยนะครับ
เราอยู่ในแต่ว่าที่ ครับ
เด็กมาข้ามมัน
นี่คือ
คนเดียวนะ
ทวีทวี
พี่วีพี่วี
เสร็จจากนี้
บอยให้พี่วี
ให้ท่านท่านทวีเข้าเลยท่านทวีมายืนฝั่งนี้ก็ได้
อ่าท่าน
ยืนยังไงวะเนี่ย
ท่านเดชอิดเดชอิด
พี่เดชอิด
เขาประชุม
เขา
เขาติดประชุมเขาติดประชุม
แทนละแทน ท่านประพัฒน์ท่านประพัฒน์
ไอ้แทนก็ติดเหมือนกันต้องไปประชุมกับไอ้พี่พี่พี่ชาย เอาพระพัฒน์นั่งนี่ครับ เข้าเฟรมเข้าเฟรม
พร้อมได้ใช่ไหม ผมผมแถลงอย่างนี้แล้วกันนะครับ เอ่อก็คือวันนี้เราในนามพรรคร่วมรัฐบาลนะครับแล้วก็ได้มอบหมายให้พรรคเพื่อไทยนะครับเป็นแกนนำในการที่จะประสานติดต่อเพื่อจะพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาล วันนี้ก็มาด้วยกันในพรรคร่วมเราได้ปรึกษาหารือกันหมดแล้วในข้อสรุปที่เรานำเสนอนะครับแล้วก็ตัวแทนที่มาก็มีทั้งตัวแทนพรรคชาติไทยนะครับมีตัวแทนพรรค ประชาธิปัตย์นะครับมีตัวแทนพรรคประชาชาตินะครับแล้วก็มาในนามของทั้งหมดจริงๆก็ พรรครวมไทยสร้างชาติท่านท่านป่วยแต่ท่านพร้อม ถ้ามีข้อสงสัยหรือข้ออะไรเขาสามารถจะซูมเข้ามาได้เพราะเขาผ่าตัดที่ที่
ฟัน
ที่ฟัน ที่เหงือกนะครับก็ก็เราก็พร้อมกันมาข้อเสนอเราก็เป็นเอกภาพในการที่เสนอเราเห็นว่าการเมืองช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤต แล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราควรจะหาทางออกร่วมกันนะครับเอ่อเราคุยกันแล้วเพราะนั้นพรรคร่วมรัฐบาลจึงได้มาพูดคุยกับพรรคประชาชนเนื่องจากพรรคประชาชนเป็นพรรคที่เสนอว่ามี ข้อเสนอที่ที่ที่ สำคัญของพรรคประชาชนที่อยากจะเสนอหากว่าใครรับข้อเสนอได้เนี่ยเขาก็จะพิจารณาเพื่อจะนำมาตัดสินใจในการที่จะผลักดันให้ใครเป็นรัฐมนตรีเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับ วันนี้พรรคร่วมทั้งหมดได้มานำเสนอได้มีการพูดคุยกันนะครับหัวใจสำคัญวันนี้ก็คือว่าในข้อเสนอของพรรคประชาชน เรารับหมดนะครับพร้อมที่จะปฏิบัติ ให้เป็นไปตามนั้นนะครับแล้วก็ ส่วนข้อเสนอที่เราเสนอเนี่ยก็ถือว่าเป็นให้ทางพรรคประชาชนได้รับทราบนะครับแล้วก็เราก็ได้คุยกันแล้วว่าเรื่องนี้จริงๆหลายเรื่องที่เราเสนอเนี่ยเป็นเรื่องที่ควรปฏิบัติในฐานะที่มันเป็นกระบวนการยุติธรรมเพราะสิ่งที่เราเสนอคือไม่ให้เข้าไปแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมคดีต่างๆทุกคดีที่มันมีอยู่ก็ขอให้มันดำเนินการไปทั้งหมดนะครับแล้วก็รายละเอียดเนี่ยทางพรรคประชาชนก็จะเอาไปพิจารณาเพราะว่าได้บอกเราว่ายังไม่ได้รับปากหรือตัดสินใจที่จะยกมือให้ใครเลยแล้วก็จะอยู่ที่คณะกรรมการซึ่งองคาพยพของพรรคเนี่ยมีหลายส่วนก็ต้องปรึกษาหารือและฟังหลายๆส่วนให้มากที่สุดนะครับเราก็ยอมรับเงื่อนไขที่ได้เพราะนั้นเข้าใจว่าวันจันทร์เขาจะมีการประชุมแล้วก็จะเป็นกระบวนการภายในพรรคประชาชนเองนะครับ สิ่งที่อยากจะเรียนวันนี้ก็คือ เราได้เสนอพูดคุยกันและก็เห็นว่าถ้าจะจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาวาระสำคัญที่สุดขณะนี้เป็นวาระแห่งชาติคือการแก้ไขวิกฤตเรื่องรัฐธรรมนูญกับเรื่องกติกาที่อยากจะรีเซ็ตการเมืองใหม่ให้มีการเมืองที่สามารถมีประสิทธิภาพได้มากกว่านี้นะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยยังเป็นกระบวนการในรายละเอียดที่ต้องขออนุญาตที่จะยังไม่พูดอะไรนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่เราจะพูดกันทั้งสองฝ่ายนะครับแค่นี้นะครับโอเคนะครับ
แต่เห็นที่พรรคเพื่อไทยก็มีการยื่นข้อเสนอเพิ่มด้วยค่ะ
ไม่อาจจะที่อธิบายไปแล้วครับว่าข้อเสนอก็เพียงว่าเราเห็นว่าไม่ได้เป็นปัญหาต่อต่อข้อสรุปที่เราสรุปไปขั้นต้นแล้วว่าเราเรายอมรับทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่ได้ขัดกันแต่ว่าเอ่อก็ข้อตรงนั้นเราโอเคแต่ข้อเสนอเราเนี่ยเสนอให้พิจารณาเท่านั้นเองถ้าจะทำหรือไม่ทำไม่มีผลต่อการที่จะร่วมกันในการร่วมกันสนับสนุนเรื่องการตั้งรัฐบาลนะครับก็ไม่มีปัญหา
การพูดคุยอะท่าทีน่าจะได้ผลตอบรับที่ดีไหมครับ
เป็นสัญญาณที่ดี
ก็เดี๋ยวให้รอรอทางพรรคประชาชนเขา
พรรคประชาชนมีติดใจอะไรไหมคะ
ไปเลยครับ
มากันทั้งพรรคร่วมอย่างนี้เป็นการมีความหมายอะไรไหมคะ
เราจะยุบสภา ความเป็นเอกภาพ
ก็คือ เรายินดีพร้อมยุบสภาไม่ว่าจะภายใน ไม่ควรอยู่เลย ตามทีที่เขาเสนอแต่ว่าจะเร็วกว่านั้นเราก็ทำได้
ดูที่เขาที่จะร่วมมือกับ
คุณ
ว่า
กังวลไหมคะ
คาดว่านะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับคาดว่านะอันนี้คือการคาดของผมนะทางพรรคประชาชนน่าจะลงมาแถลง นะครับ เนื่องจากเวลาทางพรรคเพื่อไทยเองนะครับแถลงแล้ว
ปิดเลยนะพี่ต่อ
อ๋อไม่ลง
ต่อปิดเลยนะ
ไม่ลงโอเคก็คือน่าจะไม่ลงมาแถลงแล้วนะครับ
ปิดไว้ก่อนนะ
ถามแอบถาม รองหัวหน้าพรรคคนหนึ่งมานะครับ <laughs> เออเห็นเดินอยู่นะฮะเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่แถลงนะครับเพราะว่าอาจจะต้องมีเรื่อง เขาเรียกที่ต้องคุยประชุมกันภายในต่อนะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจติดตาม channel นะครับอย่าลืมช่วยกันสนับสนุน channel เราให้ยังคงทำงานรับใช้ทุกคนต่อไปได้ด้วยนะครับ channel เราไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากพรรคการเมืองไหนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับคุณเท่านั้นที่ทำให้เราไม่เจ๊งได้นะครับฝากด้วยนะครับคนละสิบบาทยี่สิบบาทหนึ่งร้อยบาท หนึ่งพัน บาทนะครับทุ่มหนึ่งวันนี้นะครับเคยงงกันไหมว่าศาลรัฐธรรมนูญประวัติความเป็นมายังไงปัญหาความขัดแย้งบ้านหนองจานเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้ทุ่มหนึ่งประวัติศาสตร์ราษฎรคุณบาสจะมาเล่าให้ฟังมาเล่าให้ฟังนะครับหนึ่งทุ่มวันนี้เจอกันที่ช่องของเรานะครับ Friends Talk นะครับสนุกแน่ๆนะครับไปย้อนดูกันก็ได้ไทยกัมพูชาปัญหาเกิดจากอะไรนี่สองตอนนี้จบเลยนะครับมีใครพูดอะไรเนี่ย
ผมไม่มีปัญหาเพราะผมไม่ใช่ที่ข้าของการเมืองผมท่านได้อันวีรัมย์คือคนที่ต่อสู้เรื่องเขากระโดงและหัวเลือกตั้งสวถูกไหมแล้ววันนี้ผมถามว่าโทษนะครับหมาตัวไหนมันไม่ให้มันค้านไม่ให้ยุบสภาไอ้เลขากฤษฎีกาเป็นใคร ถูกไหมฮะ ถูกไหมไปดูสินะ โอเคผมก็เห็นโมเดลอย่างนั้นอยากให้ร่วมกันแต่ไปถามว่าใครใช้ในสภานักวิชาการเป็นใครมาจากไหน เอาละสุดท้ายผมเรียนอย่างนี้ถ้าพรรคประชาชนไปเดี่ยวพรรคภูมิใจไทยหรือพรรคภูมิใจไทยมาที่นี่เนี่ยประชาชนต้องมากับผม โอเคไหมครับ
ขอขอทราบว่าเดี๋ยววันพุธที่สามนี้ถ้าเป็นไปตามที่ข่าวนะสภาจะเลือกนายกถึงวันนั้นนะ
ช่องตรงกลาง
วันพุธที่สามนะเดี๋ยวเราไปฟังในการติดตามที่หน้าสภาผู้แทนราษฎรตามที่ข่าวนะครับว่าวันพุธที่สามจะมีการโหวตนายก แล้วเรารู้ว่าพรรคไหน พรรคไหนมันเป็นยังไง วันพุธที่สามแล้วดูพรุ่งนี้บ่ายโมงพรรคประชาชนจะประชุมและจะสรุปว่ายังไงจะตัดสินใจว่าไงหรือเราจะมาอีกครั้งก็ได้ในพรุ่งนี้เพื่อที่จะมาฟังคำแถลงข่าวและที่สำคัญวันโหวตนายกรัฐมนตรี ในทราบมาว่าวันพุธที่สาม ซึ่งก็อีกกี่วัน วันพุธที่สามสองวันเองนะครับ เราก็ฟังข่าวกันที่หน้าสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
สายบอมนะฮะ กว่าจะเอาหยิบไมค์มาเสร็จนะครับเจอสายบอมพอดี นะครับคุณวรัญชัยนะครับตำนานที่มีลมหายใจนะครับสายบอมรูปการเมืองแห่งยุคนะครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็จะหลบซีนเขาไม่ได้สักทีนะครับวอนนะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะผู้ทำแอปนะฮะในการแบบมีแอปไหนไหมที่สามารถเปิดขึ้นมาแล้วลบคุณวรัญชัยออกไปได้เลยนะครับผมเชื่อว่าสื่อมวลชนทั่วโลกนะครับในไม่ว่าในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับต้องการแอปนี้นะครับวรัญโนวรัญชัยอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับ ก็ฝากกันหน่อยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับลองถามมาแล้วทางพรรคก็คือจะไม่มีการลงมาแถลงนะครับน่าจะมีการแถลงอัปเดตอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับล่าสุดนี่ก็คือที่ที่ถามมาก็คือจะมีการแถลงในวันพรุ่งนี้นะครับย้ำอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับว่าผลที่คุยมานะครับไม่ว่าจะทางพรรคน้ำเงินพรรคแดงเนี่ย มีอัปเดตยังไงบ้างตัดสินใจหรือยังนะครับคิดว่าวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนวันนี้นะครับฝากรายการอีกทีนะครับ อย่าลืมนะครับประวัติศาสตร์ราษฎร ศาลรัฐธรรมนูญมาจากไหนเป็นมายังไง บ้านหนองจานทะเลาะอะไรกันดูกันนะครับทุ่มหนึ่งวันนี้นะครับวันนี้นะครับสนับสนุนสนับสนุนสนับสนุนโอมจงสนับสนุนจงสนับสนุนจงสนับสนุนนะครับให้รายการเราทำต่อไปได้นะครับขอบคุณทุกคนด้วยครับเจอกันทุ่มหนึ่งครับผมสวัสดีครับ
รอรู้ว่าทางพรรคพรรคจะมาแถลงข่าวไหมพรรคประชาชนจะมาแถลงข่าวตรงนี้ไหมเดี๋ยวรอดูนะโอ้ไม่ไม่ใช่ไหมอ๋อ ไม่เดี๋ยวรอนะครับรอนะครับ
อ่าพรรคประชาชนนะครับ อ่าผม ขอทวิตกลับมาที่